เป็นความ เอ่อ จะเรียกว่า โชคดีอยู่ประการหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียชื่ออันวาอิบราฮิมนะซึ่งก็มีความเข้าใจสถานการณ์ในเมืองไทยค่อนข้างดีนะ แล้วเราก็เห็นบทบาทของเวียดนามนะซึ่งวันนี้เดินทางมาเยือนไทย อีกชาติหนึ่งคืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศอาเซียนที่ใหญ่ที่สุดนะในแง่ของประชากร รวมถึงพื้นที่ โดยล่าสุดนะคะประธานาธิบดีปราโบโวบอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือ แต่จะช่วย มาเลเซีย นะแบ่งเบาภาระมาเลเซีย ซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นหลักเป็นเจ้าภาพในฐานะประธานอาเซียนเพื่อไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา โดย เมื่อวานนี้นะคะปราโบโวซูเบียนโตประธานาธิบดีอินโดนีเซียได้เจอกับอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเจอที่จาการ์ตานะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เจอกันเพื่อเป้าหมาย ในการคุยกัน ในเรื่องไทยกัมพูชานะแต่ว่าเป็นการเจอกันประจำปีอยู่แล้วเขาเจอกันแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอมีเรื่องไทยกัมพูชาขึ้นมาเนี่ยเรื่องนี้ก็เลยถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นคุย สำคัญประเด็นหนึ่งนะคะโดยประธานาธิบดีของอินโดนีเซียได้ระบุนะคะบอกว่ามาเลเซียมีอะไรบอกเลย อินโดนีเซียพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่ออะไร เพื่อรักษาเสรีภาพในอาเซียนนะ พูดอย่างนี้บอกว่า we are ready to help wherever and however คือที่ผ่านมาต้องบอกว่าอาเซียนไม่ค่อย คืออาเซียนเนี่ย เขาจะมีคำหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ในอาเซียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรียก constructive engagement การเกี่ยวพันอย่างสร้างสรรค์ฟังดูสวยมากทางการทูตแต่ constructive engagement ของอาเซียนก็คือว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการซึ่งกันและกัน นะฮะ อาเซียนเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วกลไกอาเซียนจริงๆมันมีนะฮะ เอ่อเรื่องของ เขาเรียกกฎบัตรอาเซียนมีอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยจะถูกใช้จริงเท่าไหร่นะบทบาทอาเซียนมันก็เลยเหมือนกับเป็นเสือกระดาษ แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะแม้ว่ากรณีของเอ่อการปราบปรามประชาชนโดยพลเอกอาวุโสมินออนไลน์เนี่ยคนที่ออกตัวแล้วก็แข็งขันมากเนี่ยก็คือสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียแต่ว่าที่เหลือลากขาเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้กรณีไทยกับกัมพูชาเนี่ยปรากฏเราได้เห็นบทบาทของอาเซียนอีกครั้งแล้วก็น่าสนใจนะเพราะว่าดูเหมือน active มากขึ้นนะโดยเฉพาะมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียก็กระโดดเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ ดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะว่า ระหว่างการพูดคุยกันของผู้นำอินโดนีเซียและผู้นำมาเลเซียเขาคุยอะไรกันบ้าง นอกเหนือจากการที่ปราโบโวบอกว่า we are ready to help อันวาบอกนะคะบอกว่าถ้าเกิดจะช่วยได้เนี่ย มันก็จะมีงานหนึ่งก็คือการ monitor security หรือการติดตามตรวจสอบดูแลเรื่องความมั่นคง ซึ่งก็หมายถึงไอ้ข้อตกลงหยุดยิง นะฮะ ประเทศอาเซียนทั้งหมดโดยเฉพาะมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ฟิลิปปินส์ ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ for monitoring this peace process นายกอันวาบอกอย่างนี้ คือมาเลเซียเนี่ยทำได้ไหมทำได้ แต่มันจะแข็งแรงมากขึ้น ถ้าเกิดมีอินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน แล้วก็ฟิลิปปินส์ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย monitoring process เนี่ย มันจะเป็น กลไกและเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ความขัดแย้งในครั้งนี้มันคลี่คลายหรือคลายตัวลงไปได้ เนื่องจากว่าสองฝั่งไทยกัมพูชาไม่เชื่อใจกันเลย ไม่มี trust ระหว่างกันเลยนะฮะ แล้ว มีบางฝ่ายพร้อมที่จะแหกข้อตกลงหยุดยิงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีคนกลางเนี่ย ไม่มีทาง จะหยุดโจมตีกัน มันก็เลยต้องมีคนกลาง ต้องมีกระบวนการติดตามหรือที่เรียกว่า monitoring process เข้ามา เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากการเรียกร้องของนายกอันวาเมื่อเจอกับประธานาธิบดีของอินโดนีเซียแล้วเนี่ยการเรียกร้องให้สิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็ อินโดนีเซียเข้ามาเนี่ยมันจะก่อให้เกิดเป็นคณะทำงานหรือเป็นความร่วมมืออะไรที่จะมามอนิเตอร์ สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกับกัมพูชาหรือไม่นะ อันนี้ก็ เรื่องของอินโดนีเซีย อีกวงหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีแถลงการจากซูกิโอโนะนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียแถลงการของซูกิโอโนะบอกอย่างนี้นะคนที่เอามารายงานคือ Channel News Asia ของสิงคโปร์ตอนนี้สื่อใน Southeast Asia เนี่ยสนใจเรื่องนี้มากนะแล้วก็ใครอยากจะดูว่าอาเซียนคิดอะไรยังไงเนี่ยหนึ่งในช่องทางก็คือ Channel News Asia นะ Channel News Asia รายงานแถลงการที่ออกโดยซูกิโอโนะรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียที่ระบุนะว่าตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้คุยกันตลอด ว่าจะเอายังไงดี นะฮะแล้วอินโดนีเซียก็พร้อมที่จะทำทุกทางเพื่อให้ความเครียด และ การเผชิญหน้ามันคลายตัวลง ซูกิโนบอกว่าแม้ไทยกัมพูชาจะมีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ในการหารือประเด็นชายแดน แต่ ในขณะนี้เนี่ย ถ้าเกิดอาเซียนเข้าไปช่วยเนี่ย แล้วช่วยแบบ ไม่มีอเจนดา คือมีความปรารถนาดีจริงๆว่าเข้าไปเพื่อต้องการคลี่คลายสถานการณ์เนี่ย มันน่าจะทำให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไข อย่างรวดเร็วและมีสันติมากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกจับตาดูนะว่า อาเซียนจะเล่นบทบาทที่แอคทีฟมากกว่านี้หรือเปล่าดูนิดหนึ่งว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียอินโดนีเซียเป็นอย่างไร มาเลเซียกับไทยค่อนข้างแน่นแฟ้นนะคะโดยเฉพาะมาเลเซียภายใต้รัฐบาลของอันวาอิบราฮิม ส่วนอินโดนีเซียและไทยก็เพิ่งจะประกาศ ยก ระดับ ความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกันในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ พาไปดูนิดหนึ่งว่าท่าทีเหล่านี้ของชาติสมาชิกอาเซียนกำลังบอกอะไรเรา มองได้หลายอย่าง อย่างแรกคือความขัดแย้งไทยกัมพูชาเป็นสิ่งที่สมาชิกอาเซียนกังวลและจับตามอง อันที่สองอาเซียนกำลังมองว่าไทยกับกัมพูชาไม่น่าจะคุยกันเองได้แล้วเพราะว่าไม่ไว้ใจกันสูงมาก และการมีอาเซียนเข้ามาไกล่เกลี่ยอาจจะเป็นช่องทาง จำกัดไม่ให้ความขัดแย้งยกระดับมากขึ้นไป และสามอาเซียนภายใต้การนำของมาเลเซีย จะต้องทำทุกทางเพื่อให้ ไม่ถูกมองว่าอาเซียนคือเสือกระดาษเพราะที่ผ่านมาคือเสือกระดาษนะแล้วขณะนี้มันเป็นความขัดแย้ง ระหว่าง สองชาติเอางี้เท่าที่พี่นาจำได้นะ อาเซียนเนี่ย เคยตีกันหรือเปล่า ระหว่างประเทศนึกก่อน ตั้งแต่ก่อตั้งอาเซียนมา ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นปัญหาในประเทศนะอย่างกรณีเมียนมาเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืององซานซูจีถูกจับเกิดรัฐประหารเกิดอะไรเงี้ยอาเซียนไม่ยุ่ง แต่ถ้าใครจำได้บอกพี่นาด้วยแต่พี่นาจำไม่ได้ว่าประเทศในอาเซียนเคย สู้รบกันหรือเคยปะทะกันทางการทหาร แบบระดับประมาณไทยกับกัมพูชาในขณะนี้ ที่จำได้เนี่ยเหมือนไม่มีนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อาเซียนเนี่ยจะต้อง จะต้องขยับนะต้องขยับเพราะว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศสมาชิก อาเซียน ลงนามกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นหลักการอยู่ร่วมกันของชาติสมาชิกในอาเซียน จริงๆแล้วอาเซียนเนี่ยเออลืมไปเคยไปยุ่งสมัยตอนที่เขมรสามฝ่ายตีกับเขมรเฮงสำริน ในสงครามกลางเมืองกัมพูชาตอนนั้นอาเซียนก็เข้าข้างเขมรสามฝ่าย นะเนื่องจาก เอ่ออยู่กับจีนแล้วก็สหรัฐ ส่วนรัฐบาลเฮงสำรินก็มีเวียดนามเหนือกับสหภาพโซเวียตหนุน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสงครามกลางเมืองนะคะ โดยอย่างที่บอกเนี่ยอาเซียนก็คือยึดหลัก constructive engagement ชื่อเพราะเนาะแต่ว่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเราไม่ยุ่งเกี่ยวกิจการภายในซึ่งกันและกัน มีปัญหาไปจัดการกันเองเราไม่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะเราแค่รวมตัวกันเฉยๆเอางี้ดีกว่าหลักการไม่แทรกแซงของอาเซียนเนี่ยก็ยึดถือกันมานานจนถูกมองว่า เป็น สิ่งที่ ป้องกันไม่ให้ชาติอาเซียนเข้ามาแทรกแซงและมีบทบาทต่อกันและกัน แต่ วันนี้มีความเห็นที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทพิพรสุพรจากสาขาการระหว่างประเทศวิทยาลัยนานาชาติขอนแก่นระบุบทความที่ผ่าน Asia Media Center นะคะตีพิมพ์ใน Asia Media Center บอกว่าแม้อาเซียนจะถูกวิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะโครงสร้างที่ informal แล้วก็ไม่มีอะไรผูกมัดทางกฎหมายไม่มีไม่มี legally binding นะก็คืออาเซียนจะออกมติอะไรถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้มีข้อบังคับอะไรนะอันเนี้ยมันก็เลยทำให้อาเซียนดูเหมือนเป็นเสือกระดาษ แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันความขัดแย้ง ในภูมิภาค แต่ ท่ามกลางกระแสชาตินิยม ที่กำลังเกิดขึ้นนะระหว่างไทยกับกัมพูชา แนวทางอาเซียน เป็นศูนย์กลางหรือ ASEAN Centric Approach เนี่ย อาจเป็นเดิมพันเชิงกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของไทย ถ้าเอาไปเทียบกับการใช้ช่องทางศาลโลกอย่าง ไอ ซี เจ ที่กัมพูชาอยากจะไปมากกว่าแล้วช่ำชองมากกว่านะฮะ คือถ้าเกิดใช้กลไกอาเซียนเนี่ย ไทยจะอยู่ในสถานะที่ ได้เปรียบนะไม่เหมือนไปขึ้นศาลโลกอาจารย์บอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไทยต้องให้ความสำคัญกับความร่วมมือในอาเซียนโฟกัสไปที่การเสริมความร่วมมือกับอาเซียนในขณะนี้ นะ เพราะฉะนั้น นี่คือความเห็นของนักวิชาการ อาจารย์พวงทองภัค ควัฒน์พันธ์นะคะจากรัฐศาสตร์จุฬาก็มองไปคล้ายๆกันใน Facebook อาจารย์บอกว่าไทยกับกัมพูชาต้องมาถึงจุดที่ยอมรับความจริงว่าวันนี้สองประเทศคุยกันเองไม่ได้ ต้องให้คนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ย นะฮะ สิ่งที่ไทยต้องระวังก็คือแม้ว่าศักยภาพด้านการทหารของไทยจะเหนือกว่ากัมพูชาแต่โลกจะไม่ปล่อยให้เรารบกันจนราบเป็นหน้ากลอง ถ้าเราปฏิเสธบทบาทอาเซียนเราก็อาจต้องเผชิญกับบทบาทขององค์กรระดับสหประชาชาติต่อไปซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชาอยากจะให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้น อีกแง่หนึ่งอาจารย์ก็ก็เสนอนะคะว่าจริงๆแล้วบทบาทอาเซียนเนี่ยน่าสนใจ ทีนี้ วันนี้มีอีกภาพหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าการปะทะกันตามชายแดนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแต่อย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้งว่า อีกขาหนึ่งที่ต้องทำไปคู่กันเนี่ยก็คือ บทบาททางด้านการทูต นะฮะซึ่งวันนี้หลายคนบอกว่ากัมพูชารุกหนักมาก เรื่อง เรื่องผบ.ทบ.ของมาเลเซียไปเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเพราะว่า เขาก็ไปในฐานะตัวกลางนะไป set up monitoring process แต่ว่าภาพเนี่ยมันทำให้คนตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาเดินเร็วมากทางการทูตนั่นคือภาพ ที่ คณะทูตและผู้ช่วยทูตทหารจาก สิบสาม ชาติลงไปพื้นที่ บริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้า ไปดูซากของอนุสาวรีย์ตาอม โดย คนที่เอามาโพสต์ ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือเนตรภักตรานะคะเป็นรัฐมนตรีข่าวสารของกัมพูชา เอ่อโพสต์ข้อความ แล้วก็ บอกว่า เนี่ยวันเนี้ย มีทูตทหาร แล้วก็ผู้แทนทางการทหารจากมหาอำนาจและประเทศสมาชิกอาเซียน สิบสาม ประเทศ ไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ช่องอานม้า ในจังหวัดพระวิหาร อย่างที่บอกเนี่ยบริเวณดังกล่าวเนี่ย เขาเรียกเป็น จุดจริงๆแล้วแถวเนี้ย มันเป็น พื้นที่ ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ เอางี้ละกัน นะฮะ คือบริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้า ฝั่งกัมพูชาเรียกช่องอานแซะ บริเวณนี้นะคะมันจะมีอนุสาวรีย์ตาอม อนุสาวรีย์เนี้ยคนที่สร้างไว้คือฮุนมาเน็ต ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกฮุนมาเน็ต แล้วตอนที่สร้างเนี่ยเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เกิดขึ้น เนื่องจากว่าไทยและกัมพูชาต้องหากลไกในการ ทำงานร่วมกันเพื่อปักปันแนวเขตแดนที่ยาวกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ตั้งแต่อุบลราชธานีจนไปถึงตราดนะที่เล่าให้ฟังวันนั้นก็คือว่า มันเคยมีการปักหลักไว้ เจ็ดสิบสาม หลัก แต่บางหลักมันหายหมดบางหลักหาไม่เจอ แล้วก็ปักปันเขตแดนไม่ได้สักทีจนกระทั่งเกิดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อ้างกรรมสิทธิ์ทั้งสองฝั่งเนี่ยหลายจุดมากโดยเฉพาะบริเวณช่องบกนะทีนี้ ในส่วนของเอ่อการที่จะต้องคลี่คลายปัญหาเพื่อที่จะให้หมด เอ่อเรียกว่า ประเด็นว่าอะไรเป็นของใครเนี่ยเขาก็เลยทำข้อตกลงร่วมกันขึ้นมาที่เรียกว่าบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันนี้ทำสมัยคุณชวนหลีกภัยนะแล้วในบันทึกความเข้าใจเนี่ย คุยกันว่า อะไรที่ยังไม่ตกลงว่าเป็นของใครเนี่ยห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้าง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฮุนมาเน็ตเนี่ยสั่งให้สร้างอนุสาวรีย์ตาอม ขึ้น ซึ่งเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ สองห้าสี่สาม แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ปะทะกันกับฝั่งไทยเมื่อตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา อนุสาวรีย์เนี้ย มันพัง แล้วก็ตอนที่ อีตารัฐมนตรีข่าวสารพา ผู้แทนทางการทหารของ สิบสาม ชาติลงไปเนี่ย ก็บอกว่า เห็นไหม ฝั่งไทยยิงเข้ามา ซึ่ง มันมีข่าวอีกข่าวบอกว่า กัมพูชายิงเองหรือเปล่า สร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้อันนี้คือแบบ อันนี้คือปัญหา เห็นปะ ใครทำอะไรเนี่ยมันจะมันจะมีการบลัฟกันตลอดเวลา นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การลงไปในวันนี้เนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่าฝั่งไทย เป็นยังไงก็คงไม่ค่อยสบายใจเนาะ เพราะว่า คณะผู้แทนที่ไปเนี่ยมีจากไหนบ้างเดี๋ยวไล่ดู มีจากสหรัฐอเมริกา จากจีนญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย แล้วสมาชิกอาเซียนก็มีมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามแล้วก็เมียนมา แล้วก็ ทางเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเอ่อรัฐมนตรีข่าวสารของกัมพูชาเนตรภักตราเนี่ยก็โพสต์บอกว่า วัตถุประสงค์ของการพา ผู้แทนต่างประเทศมาเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาเนี่ยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ผ่านมาอย่างเคร่งครัด เออ ไม่รู้ บรรดาผู้แทน เหล่านี้เชื่อหรือเปล่า แต่ การที่ พาไปก่อนเนี่ย มันก็ตีกินไปก่อนแล้วนึกออกไหม เพราะฉะนั้นก็ แข่งกันในทุกมิตินะสำหรับ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาในคราวนี้นอกเหนือจากทางการทหาร เดี๋ยวพี่นาดูให้อีกนิดหนึ่งนะคะว่ายังมีอะไรที่จะต้องอัปเดตหรือว่า เอ่อเพิ่มเติมหรือเปล่าโอ้จะหกโมงแล้วเหรอ ตายละเอาละฉันไปข่าว ต่อไปเลยแล้วกันนะ นั่นก็คือ ข่าวแผ่นดินไหวนะคะนี่ก็ใหญ่พอๆกัน อ่ะ ท่านโฆษกกองทัพบกเพิ่งออกมาพูดเรื่องเนี่ยเรื่องเอ่อกัมพูชาพาตัวแทนของต่างชาติสิบสามชาติไปที่ช่องอานม้าเนี่ย ไปดูอนุสาวรีย์ที่ที่ถล่มเนี่ย เอ่อ พลตรีวิวินไทยสุวารีนะคะโฆษกกองทัพบกได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ากรณีที่กัมพูชานำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงไปดูพื้นที่ปฏิบัติการทางการทหารบริเวณช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีจึงมีภาพปรากฏถึงความเสียหายที่เกิดจากการใช้อาวุธทั้งสองฝ่ายซึ่งเป็นเรื่องปกติเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ในบริบททางพื้นที่ของยุทธการและบริเวณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายทางการทหาร แต่กรณีของฝ่ายไทยเนี่ยมีแผนจะจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวเช่นเดียวกัน โดยฝ่ายไทยจะไม่เน้นการสร้างภาพลวงแบบฉาบฉวยแต่จะเน้นสื่อสารเชิงคุณภาพ ซึ่งสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องสื่อถึงประชาคมโลกคือความเสียหายต่อบ้านเรือนโรงเรียนโรงพยาบาล อันนี้เป็นจุดที่เราต้องบอกประชาคมโลกย้ำๆหนักๆทุกวันนะ โรงพยาบาลโรงเรียน ที่ฝ่ายกัมพูชาจงใจพุ่งเป้าโจมตี โดยส่งผลให้พลเรือนและประชาชนเสียชีวิตจำนวนมากทั้งๆที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบเข้ามาไกลลึกถึง สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะ เพราะฉะนั้น ทางโฆษกทบบอกว่าเดี๋ยวฝั่งไทยจะจัดด้วยนะอันนี้ก็ต้องเร็วเนาะเพราะว่าเขาไปแล้วไปทัวร์ช่องอันม้า ซึ่ง เออก็ไปดูอนุสาวรีย์ที่พังนะ